ไปถึงหน่อยกันแล้วเนี่ย อ๋อมาถึง บุคคลผู้มีบุญที่มีม้าชายใน จำได้ไหมจ๊ะ เป็นพาหนะถึง 1,000 ตัวเนี่ย ที่ตั้งใจจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ ค้างคาไปหลายวันเลยจ๊ะ อยากฟังไหม ซึ่งผู้มีบุญท่านนั้นคือใครบอกชื่อถูกแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
โทตสักกะเถระ
พระโทตกะเถระจ้ะ ผู้สร้างสะพานถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์สามารถสัญจรข้ามแม่น้ำได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยจ้ะ ทำไมเก่งๆนะ จำชื่อแม่นอย่างเลยเอาแค่ใบเดียวพอนะ เรื่องก็มีอยู่ว่านี่นะจ๊ะ ในยุคสมัยของพระปัทมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระได้เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อว่าชลังคะ พราหมณ์ชื่อ จะอาศัยอยู่ในเมืองหังสวดี ทำไมจะมีแต่เมืองนี้เนาะ จึงทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นบริวารรายล้อม ถึง 1,800 คนนี่นะจ๊ะ เป็นพราหมณ์นะจ๊ะ มีอยู่วันหนึ่งท่านได้พาลูกศิษย์ ทั้งหมด ไปยังฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ที่มีชื่อว่าภาคีรสี ซึ่งที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้จะมีวัดโสภิตะ ซึ่งเป็นอารามที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ท่านยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำอยู่นั้น ท่านก็ได้เห็นพระภิกษุหลายรูปกำลังนั่งเรือ ข้ามแม่น้ำสายใหญ่แห่งนี้ ในดวงวิญญาณท่านจึงทำให้ท่าน ครุ่นคิดมาว่าโอ้พุทธบุตรเหล่านี้คงจะต้องได้รับความยากลำบาก ในการเดินทางข้ามแม่น้ำทั้งเช้าและเย็น ถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะเอาบุญกับท่านเนาะ ในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำถวายแด่คณะสงฆ์ เพื่อที่ผลแห่งบุญนี้จะได้เป็นปัจจัยให้ เราได้ข้ามพ้นจากห่วงแห่งวัฏทุกข์ นี่ ห่วงน้ำ คือทุกข์นี่เนาะห่วงน้ำแห่งวัฏฏะ โอ้ ท่านคิดดีจังเลยเนาะ คิดที่จะสั่งสมบุญอย่างเดียว เมื่อท่านคิดได้อย่างนี้แล้วท่านก็ ไม่รอช้าคือบางคนคิดได้แต่ทำช้า นี่เนาะ แต่ท่านก็ไม่รอช้าได้รีบบริจาคทรัพย์ของตัวเองเลย เพื่อจ้างช่างมาสร้างสะพานใหญ่ ที่แข็งแรงข้ามแม่น้ำภาคีรสีในทันที และหลังจากที่สะพานแห่งนั้นสร้างเสร็จแล้วท่านก็ได้ทำพิธีถวายสะพาน แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ด้วยความรู้สึกปลื้มปีติเบิกบานใจอย่างสุดๆเลย จากนั้นพระปฐมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประทับนั่งอยู่ท่ามกลางคณะสงฆ์ ก็ได้ตรัสสัมโมทนียกถาให้พราหมณ์ได้เบิกบาน อาจหาและร่าเริงบันเทิงอยู่ในบุญ พร้อมทั้งทรงพยากรณ์ถึงอานิสงส์การถวายสะพานนี้ในทำนองที่ว่า ด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ท่านปลอดภัยจากศัตรูทั้งปวง คือศัตรูภัยพาลและโจรผู้ร้ายทั้งหลาย จะไม่สามารถมาข่มเหงและรังแกท่านได้เลย เปรียบเสมือนกับลมพายุที่ไม่อาจจะโค่นต้นไทรที่มี รากแข็งแรงและมีย่านงดงามให้ล้มได้ฉะนั้นนี่นะจ๊ะ อีกทั้งกษัตริย์ทั้งหลายจะให้ความเคารพนับถือเกรงใจและก็ไม่ดูหมิ่นท่านเลย โอ้นี่นะจ๊ะ นี่ เอาอีกไหม แม้หรือแม้ว่า ท่านจะอยู่กลางแจ้งและถูกแดดแรงกล้าแผดเผาขนาดไหนโอ้ ความทุกขเวทนาปวดแสบปวดร้อนก็จะไม่เกิดขึ้นกับผิวกายของท่านเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านจะได้ม้าสินทบหรือม้าอาชาในพันตัว เป็นพาหนะ และท่านจะสามารถใช้ม้าเหล่านี้ได้ทั้งเช้าและเย็นแบบ ไม่ขาดแคลนเลยทีเดียวเป็นต้น และในแสนกัปข้างหน้าโอ้พยากรณ์ที่ปูนแสนกัปไปจ้ะ ท่านจะได้เป็นธรรมทายาท ของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะองค์ปัจจุบันนี้ และท่านจะสามารถกำจัดกิเลสอาสวะให้หมดไปได้ในที่สุด ด้วยผลแห่งบุญที่ท่านได้สร้างสะพานถวายคณะสงฆ์เอาไว้นี้เอง ก็ได้ส่งผลดังเช่นคำพยากรณ์ของ พระปฐมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการเลย และส่งผลยาวนานไปจนกระทั่งมาถึงภพชาติสุดท้ายของท่าน คือชาติปัจจุบันในชาตินี้นะจ๊ะ ซึ่งก็ทำให้ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ที่แตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณสี่ และอภิญญาหกในพุทธันดรนี้เป็นต้นจ้า นี่นะจ๊ะ นี่เป็นต้นแล้ว ก็เป็นต้นแล้วเอาเหลืออีกใบเนาะ ต้นแล้วก็ต้องเป็นกิ่งนิดหนึ่ง จากเรื่องราวของพระโทตกะเถระนี้เนี่ย ก็ทำให้เราเห็นว่าบุญที่เกิดจากการอำนวยความสะดวกสบายให้เกิดขึ้น กับภิกษุสงฆ์นั้นโอ้เห็นไหมเราอำนวยความสะดวกสบาย มีเห็นไหม V clean V clear แล้วก็ทุกๆ V V โปรยเห็นไหมจ๊ะ นี่เนาะ บุญที่เกิดจากการอำนวยความสะดวกสบายเกิดขึ้นกับภิกษุสงฆ์นั้น ให้ผลบุญอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว อย่างเช่นมียานพาหนะคู่ใจเป็นม้าอาชาไนยเป็นต้น ซึ่งการที่ลูกๆได้มาร่วมกันรับบุญทำหน้าที่เป็นวีต่างๆ นี่นะจ๊ะ หรือนำมาทำหน้าที่ เป็นทั้งอุปถากแก้วบ้างมาโปรยเกศกุหลาบบ้างเป็นต้นเนี่ยนะจ๊ะ เพื่อต้อนรับคณะพระธุดงค์จำนวน 1,127 รูป ในเส้นทางมหาปุญญาจารย์นี้ก็ถือว่า เป็นบุญที่ลูกๆได้อำนวยความสะดวกสบายให้แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ด้วยเช่นกัน นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งบุญที่จะทำให้ลูกๆได้ยานพาหนะที่ดีที่สุดและเลิศที่สุดยอดจะบังเกิดขึ้นกับลูกๆได้อย่างแน่นอนจ้า